ครับพี่น้องผมมาเบิ่งสภาพน้ำมื้อนี้นะครับ อยู่ที่เขื่อนหนองหวายนะครับโอ้น้ำหลายครับ ไม้นี่ก็ มากี่รอบกี่รอบก็บ่เคยผิดหวังนะครับปลาใหญ่ปลาน้อยค่อนข้างที่จะซุ่มนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆขอนแก่นก็แวะมาเล่นได้ครับ
ครับพี่น้องผมสวัสดีครับมื้อนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับเอ็ม.คนหาปลามื้อนี้พาน้องผม น้ำหลายพี่น้องครับมื้อนี้ น้องน้ำหลายครับ เบิ่งน้ำครับก็ จะจะหาตัวพอบ่บุนี่ครับ ฝายหนองหวายครับ เป็นตะหมานบ่มื้อนี้ น้ำเยอะมากเลย
นี่ผมก็ได้ดำลงมานะครับ มื้อนี้น้ำบ่ค่อยใสปานใดครับพี่น้องผม สิความลึก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ น้ำสี่เมตรห้าเมตรขึ้นเมื่อนี่ จะเป็นอาการน้ำบีบนะครับ จะเฮ็ดให้เราปวดหัวบ่ปวดหัวก็ปวดหูนะครับ บางคนก็เคลียร์หูบ่ได้แก้วหูแตกก็มีนะครับตอนนี้เราก็ ใส่กามนะครับ วิธีเคลียร์หูดำน้ำลึกๆก็ใส่กามเราขยับนะครับ ขยับไปขยับมา นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ดำลงมาล่อปลานะครับ ความลึกอยู่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ดำอยู่นิ่งๆล่อล่อปลาเขานะครับ คันคันเกิดอาการปวดหัวนี่พี่น้องอย่าเพิ่งขยับตัวครับ ขยับเบาๆนะครับ ให้มันปรับสภาพ ได้สักก่อนนะครับ นี่ก็เป็นน้ำพัดผมนะครับ ไหลน้ำไหลแห้งครับมื้อนี้น้ำค่อนข้างที่จะ ไหลแห้งนะครับ พัดแบบพัดไวเลยนะครับ พัดไปเลย ผมก็ได้ หาขอนไม้นะครับ นี่มาเจอ เจอขอนไม้พอดีนะครับ ขอนไม้นี่ก็ใส่มือจับไว้นะครับ ฮ้องเรียกปลานะครับ นี่ก็ลงมาก้นเลยนะครับก้นอ่างเลยนะครับ ความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดแปดเมตรประมาณนี้ นี่มาเบิ่งจังหวะนี่พี่น้องผมผมลงมาล่อนะครับ ล่อปลาใหญ่นะครับ
ผมก็ได้ใส่เสียงนะครับ ใส่เสียงเรียกตามสไตล์ผมเลยนะครับ มีผลนะครับ ใส่เสียงการใส่เสียงเรียกนี่มีผลต่อปลานะครับ ปลาได้ยินไวแล้วก็เข้าไวครับ นี่นี่ครับ สองตัวนะครับซ้ายมือขวามือ ตัวนี้บ่น่าพลาดเลยนะครับ นิ่ง มันสะบัดนะครับสะบัดตัวไป นี่เบิ่งภาพซ้ายอีกรอบนะครับ สะบัดสะบัดนิดเดียวครับ น่าเสียดายพี่น้องเป็นปลาบิ๊กไวขนาดใหญ่เลยนะครับบ่บิ๊กไวกับปลาบึกแหละครับ นี่ผมก็ได้ไปพ้อโพรงไม้พอดีนะครับ เป็นพวกผักตบนะครับผมก็ได้หมุนเข้าไปข้างในนะครับ หมุนเข้าไปเพื่อจะมีปลาเนาะพี่น้อง ปลาใหญ่ปลาน้อยมักอยู่ตาม จั่งซี้ครับ มีพวกต้นไม้แหน่มีพวกง่าไม้หลายๆจั่งซี้ล่ะครับ นี่ก็เป็นกระสูบนะครับกระสูบใส่สวยๆนะครับลอยเข้ามาผมก็บ่รอช้าครับจัดการเลยครับ
แห้วครับพี่น้องมื้อนี้ พ้อปลา บิ๊กหวายตัวหนึ่งก็ยิงบ่ถืกครับ น้ำ ไหลแรงครับเดี๋ยวให้น้ำลดกว่านี้จั่งมาแก้มือใหม่ครับ ไป มื้อนี้ก็ บ่หมานครับ <laughs> ก็ได้มาออกกำลังกายครับ เขื่อนหนองหวาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ